ศิลปินคุณภาพพีธ พีระกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าพ่อเพลงเศร้าอีกครั้งกับเพลงเกลียดความบังเอิญเรียกว่าโดนใจคนอกหักอย่างมากค่ะ กลับมาทวงบัลลังก์เพลงเศร้าเคล้าน้ำตาอีกครั้งในรอบ 5 ปีสำหรับศิลปินคุณภาพพีธ พีระที่หลายคนให้ฉายาว่าเจ้าพ่อเพลงเศร้า ครั้งนี้ได้เปิดตัวซิงเกิลใหม่เกลียดความบังเอิญ เพลงแนว Ballad Pop ถ่ายทอดเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวัง ผ่านท่วงทำนองของเปียโนที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เตรียมใจให้พร้อมเพื่อพบกับความผิดหวังอีกรูปแบบหนึ่งของความรัก โดย Music Video ได้เล่าเรื่องราวความรักผ่าน Wedding Planner คู่รักหนุ่มสาวที่กำลังจะแต่งงานกัน และช่วยกันเตรียมงานแต่งอย่างมีความสุข งานนี้ได้หนุ่มหล่อลุคเกาหลีเกาใจอย่างไบเบิล วิชญ์ภาส สุเมตติกุล และนางเอกหน้าตาน่ารักถุงแป้ง ภัทรวดี เหลาสา มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์รักสุดเจ็บปวด
เกลียดความบังเอิญที่ทำให้สองเราได้พบกัน เกลียดทุกๆอย่างที่มันไม่ได้ตรงกับหัวใจ
ซึ่งหลัง MV เพลงนี้ปล่อยออกมา ก็ได้กระแสตอบรับจากแฟนๆ ดีมาก #เกลียดความบังเอิญ ติดเทรนด์ทวิตทั้งในประเทศเวียดนาม มาเลเซีย และไทย โลกโซเชียลต่างพากันชมเนื้อหาเพลงท่อนฮุกติดหู รวมถึงชม MV และนักแสดงไบเบิลกับถุงแป้งค่ะ หากใครยังไม่ได้รับชม MV เพลง เกลียดความบังเอิญ ของพีธ พีระ สามารถรับชมได้แล้วที่ YouTube E29 Music Identities ค่ะ